กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมสามคู่วันนี้นะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ พี่น้องจ๋า มีเข้ามีหลุดนะคะ วันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สามคู่นะคะ สามคู่ สองตัวบนล่างนะคะ หก สอง หก เก้า แล้วก็สอง เก้านะคะ สามคู่นะคะ สามคู่เน้นๆนะคะ ไม่มีตัวกันตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋า สามคู่เน้นๆ ถ้าเข้าก็คือเข้าเลยนะคะ ถ้าหลุดก็คือหลุดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้อง อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ โอ้ย สงสัยหิวข้าวและแอดมินก็ได้ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า